นกต่อเก่าๆนกต่อเก่าๆนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ทุกๆท่านสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผมพบกับผมบ่าววัลย์นกต่อป่าภูเขา หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากสุขภาพร่างกายของพี่ชายนะครับผมเซียนตะโกส่งล้อพาไปนั่นเองนะครับผม ก็ค่อนข้างจะออดๆแดดๆนะครับผมก็ต้องดูแลกันบ้างแล้วก็การทำคลิปนะครับผมก็จะไม่ได้ทำเลยช่วงนี้ก็มี ได้ทำเมื่อกี้ก็นำส่งนกต่อนะครับผมตัวหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้บ่าววัลย์ก็พามาชมนะครับผมนกคู่นี้เป็นนกต่อนะครับผมนกต่อทั้งคู่นะครับผมตัวเก่านะครับผม ก็จะมาทำคลิปนะครับผมสำหรับตัวนี้นะผมหนึ่งกุกนะครับผมเป็นนกหนึ่งกุก เสียงก็ตามในคลิปเลยครับผมแล้วก็คู่อ่างเยอะนะครับผมอ่างเยอะนะครับก็ไม่ได้นับนะครับเมื่อกี้บ่าววัลย์เคยนับสุดๆ9คำนะครับผมที่คูไปยาวๆสุดๆ9คำที่อ่าง9คำนะครับผม ส่วนตัวนี้พิเศษที่ว่า เป็นนกสามกุกนะครับผมสามกุกไม่เต็มนะครับผมแต่ว่าเป็นนกที่ไม่ค่อยขันโยนนะครับผมตั้งแต่นำเข้ามาอยู่บ้านบ่าววัลย์ก็จะมีส่วนมากลงกระดิกปีกบางครั้งก็ ปักธรณีเลยนะครับผมขีดปีกนะครับผม เรียกนกขีดปีกดีตัวนี้น่าจะเป็นนกค่อนข้างจะหมานนะผมตามสายตาผมนะผมส่วนตัวนี้ได้นายใหม่แล้วนะครับผมได้นายใหม่ก็จะนำส่งวันเสาร์นะครับผมชนมือเลยนะครับผมบอกอาจารย์ผมอย่าเพิ่งวนไม่ต้องวนนะครับผม สัมผัสตัวเป็นๆก่อนนะครับผมไปส่งถึงมืออ้าวยังไม่ถูกใจไม่เป็นไรครับอาจารย์นี่นะครับผมความชัดเจนนะครับผม ก็สมน้ำสมเนื้อครับผมประเภทว่า ค่าตัวนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูตัวใกล้ๆอีกทีนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างจะโตกว่าสวยกว่าเสียงตัวนี้ค่อนข้างจะเปิดกว่านะครับผม ก็ เดี๋ยวก็จะพาดูตัวใกล้ๆเหมือนกันนะครับผม ก็คลิปนี้ทำ กลางคืนนะครับผม พรุ่งนี้เช้าจะลองเอาเจ้าสามกุกออกเล่นดูสักไม้หนึ่งก่อนเข้าทำงานนะครับผม ก็เดี๋ยวประวันพาดูตัวใกล้ๆนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งกุกนะครับผม ก็บ่าววันลง TikTok อยู่เรื่อยนะครับผมตัวนี้ ยอดวิวอย่างสูงนะครับผมสำหรับ TikTok ก็เลย แต่ยังไม่เคยลงในช่อง YouTube นะครับผมเก๋ามากครับผม ก็ดูอาจารย์แล้วแหละเอาไป เลี้ยงฟังเสียงนี่แหละครับผมแต่ก็นานๆจะออกต่อเล่นบ้างนะครับผมก็เป็นนกต่ออยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงนะครับผม นิ่งครับผมขันดีตัวนี้ครับผมขันดี นี่ครับตัวนี้เจ้าสามกุกนี่ก็ไม่ธรรมดาครับผม คือเฉพาะเขาคูเดี่ยวเขาน่ะ เฉพาะที่คูเดี่ยวนะครับผมวันนั้นบอกว่านับได้9คำนะผมอ่างยาวๆเหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้าสามกุกนะครับผม แต่ว่าจะตั้งกล้องถ่ายขันโยนสามกุกนี่ มันผมดูแล้วอยู่บ้านนี่กระดิกปีกอย่างเดียวครับผมเดี๋ยวก็จะลองเอาขึ้นไปต่อดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมว่าจะโยนเพราะสามกุกให้ฟังหรือเปล่าสามกุกเยอะหรือเปล่าหรือว่าสามกุกน้อยนะครับผมอันนี้ก็ยังบอกไม่ถูกนะครับผม เลยจะออกเล่นดูนะครับผม ก็สำหรับคู่นี้เอาจริงๆแล้วบ่าววันนะครับผมจะนำเข้ามาเป็นนกต่อหลักนะครับผมแต่เผอิญเอาลงไปเอาลงในเฟซด้วยอาจารย์ในเฟซเห็นก็เลยโทรมาจีบนะผมก็เกรงใจเหมือนกันนะผมเปิดราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับเอาจริงๆก็เปิดที่6เท่านะครับผมตัวซ้ายมือนะครับ ก็ถามว่าเสียดายไหม <laughs> ก็เสียดายพอสมควรนะครับผม ก็แบ่งไปตัวหนึ่งก็ขอเก็บไว้เล่นนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็นี่เจ้าสามกุกนะครับ ก็ดูกันชัดๆนะครับผมดูว่าลายเป็นยังไงนะครับผมแข้งนี่เปลือกกระเทียมเลยครับผม นกต่อเก๋าๆมาแล้วนะครับผม นกต่อเก๋าๆมาแล้วครับผมบ่าววันก็ จะเล่นประมาณอย่างนี้ครับผมมันต้องเก๋าๆไปเลยแรงหน่อยไม่เป็นไรให้ถูกใจก็พอครับ นี่ครับผมชัดๆผมนั่งติดๆเลยครับผม นี่ครับเน้นความชัดเจนครับผม ตัวนี้ค่อนข้างจะเรียกและกระดิกปีกเรียกและกระดิกปีกนะครับผม ผมคิดว่าความหมานจะนี่นะครับผมเจ้าสามกุก นี่ครับเอามานั่งจดคูบางครั้งเอาขึ้นไปจดคูเรียกกระดิกปีกเฉยครับผมแล้วก็มีสับคู แบบว่าประมาณว่า เรียกไปคูไปประมาณนั้นนะครับผม ก็ถ้าจีบเจ้าสามกุกก็หนักนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเอามาสูงมากนะครับผมก็แบ่งอาจารย์ออกไป พอแบบยังไงล่ะมันก็เกรงใจด้วยก็แบ่งอาจารย์ไปตัวหนึ่งแล้วก็อยากเก็บไว้เล่นตัวหนึ่งครับผมเพราะว่านก ต่อคูอ่างนกต่อดีๆยิ่งตัวนี้สามกุกอย่างนี้ก็ยิ่งหายากนะครับ นกต่อดีๆมีคารม ก็บอกวันก็ว่าอยากจะเก็บไว้เล่นนะครับผม แต่ถ้าอยากเก็บตัวก็โทรมาได้นะครับผม 0619987007 นะครับผมสำหรับเจ้าสามกุก ทั้งนี้ทั้งนั้นบ่าววันก็ต้องเอาออกไปเล่นดูก่อนนะครับผมสำหรับเจ้าสามกุกนะครับผม ก็ดูเจ้าสามกุกค่อนข้างจะเยอะแล้ว เดี๋ยวค่อยแพนไปดูเจ้าหนึ่งกุกนะครับผม ดูหน้าดูตาใกล้ๆนะครับผม แล้วก็ที่เห็นกินดีๆเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่บ่าววันทำให้นะครับผม ก็ได้กินดินดำสูตรบ่าววันด้วยแหละครับ นี่นะครับ ที่เห็นกินในคลิปนะครับผมที่ตั้งขาตั้งกล้องไว้ ก็ส่วนดินดำนะครับผม หากใครไม่มีเวลานะครับผม ก็กดติดตามบ่าววันไว้นะครับผมกดติดตามทางช่องไว้บ่าววันนกต่อป่าภูเขานะครับผมก็ คาดว่าจะไม่นานนะครับผมก็จะเดินทางไปเขาใหญ่และจะไปทำอยู่ที่นู่นดีกว่านะครับผมจะเดินทางไปทำอยู่ที่นู่นดีกว่า ครับผมหาดินธรรมชาติที่ป่าภูเขานะครับผมแล้วมานั่งทำดีกว่านะครับผม และก็ที่สำคัญผมทำอยู่บ้านแล้วควันขโมงครับผมลองทำแล้วมันก็จะลำบากหน่อย เดี๋ยวไปทำที่ป่ากันเลยนะครับผมจะ ทำจำนวนที่ให้ได้มากที่สุดนะผมเพื่อที่จะมา ให้ผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมทำเองนะครับผมก็จะ แบ่งขายให้นะครับผม หน้าตาเจ้าสามกุกครับผมตัวนี้แข้งเปลือกกระเทียมเหมือนกันดูจากตัวแล้วจะตัวนี้จะโตกว่านะครับผมไอตัวเจ้าหนึ่งกุกนี้จะโตกว่า อกโตกว่านะครับผม แต่พูดถึงว่าโตกว่าไม่ใช่จะเสียงใหญ่กว่านะครับผมก็ดูแล้วไอ้ตัวสามกุกก็จะเสียงเปิดๆกว่านิดนึงนะครับ แต่คูอ่างถ้าจุดคูอย่างนี้สู้ตัวหนึ่งกุกไม่ได้ครับผมอ่างเยอะกว่า ก็ตัวสามกุกก็เท่าที่เห็นครับ3คำ2คำ3คำ4คำนะครับผมแต่ยาวๆคูเดี่ยวตัวเองบาวันนับได้9คำครับผม ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับผม
ตัวนี้แค่รอออกต่ออาจารย์ ผมว่าหมานนะครับนกแบบนี้ ครับ มีเบามีหนัก นกอายุกงดีอาจารย์มันเก๋าครับ นี่ครับเขาจะยืนอยู่ประมาณนี้ประมาณ3ประมาณ4แล้วก็เดินวน นี่ครับ นี่ครับเรียกไปคูไปครับผมคารมไม่ต้องห่วง ผมว่าต้องหมานครับตัวนี้ ถ่ายยาวๆนะอาจารย์ผมถ่ายยาวๆเลยครับ โอเคนะครับอาจารย์ ส่วนตัวนี้นะครับผมที่ยกคูเจ้าหนึ่งกุกนะครับผม ตัวนี้จะมีอ่างหนึ่งคำพิเศษแข้งแตกนะครับผม แข้งแตก เท่าที่จำได้ว่าวันไปโตได้นะครับผมว่าจะปล่อย ตบเด็กนะครับผม ลายคอขึ้นประมาณเม็ด2 เม็ดนะครับผม พอจับมาดูแล้วแข้งแตกจำได้ว่าแค่เกล็ดเดียวที่ไม่แตกนะครับผมแต่ก็มีรอยแตกนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่แตกเลย ก็ถือว่าแข้งแตกตลอดนะครับผม ผมก็เลยเอากลับมาเลี้ยงครับผมสรุปว่าลายคอขึ้นประมาณเม็ดที่3นะครับผม คูเฉยเลยนะครับผมนกตัวนี้และก็เป็นอ่างหนึ่งคำนะครับผม ก็เสียงเพิ่งจะกำลังจะโตขึ้นโตขึ้นนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นบ่าววันก็คิดว่าเป็นเสียงเล็กกระเดื่องกลาง ขันโยนตั้งแต่ลายคอยังไม่เต็มนะครับผม ก็ถือว่าเป็นนกที่ค่อนข้างจะดื้อพอสมควรและน่าจะเป็นนกต่อในอนาคตนะครับผม นกเด็กนะครับผมที่ไม่กลัวนกต่อใหญ่นะครับผม แต่ก็เราก็อย่าไปแบบ ดันทุลังนะครับผมไปจดคูเขานะครับ อันนี้เป็นนกขันโยนหนึ่งกุกนะครับผมขันเก่งเรียกเก่งนะครับผมตัวนี้ แทบจะว่าขันทั้งวันก็ได้นะครับผม ตัวนี้นกอนาคต เป็นนกต่อดีนั่นเองนะครับผมถ้าสนใจก็บ่าววันก็จะ ตัดใจแบ่งให้นะครับผมว่าตัวรักเหมือนกันนะผมเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนะครับผม เลี้ยงตั้งแต่ลายคอขึ้นเม็ด2 เม็ดนะครับผม ก็เปิดอยู่ที่15แดงนะครับผมไม่รวมส่งนะครับถ้าสนใจเอาไปเลี้ยงเอาเป็นนกอนาคตหรือว่าฟังเสียงฟังเพลินๆเป็นนกแข้งแตกนกหายากนะครับผม 0619987007 นะครับผม เจ้าแข้งแตกนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็โดยประมาณนะครับผมก็เอาของดีของเด็ดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ก็นกต่อบะวันก็ยังมีอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ ที่นี่นะครับผมแล้วก็อยู่ที่เขาใหญ่นะครับผมส่วนมากแล้วจะเป็นนกป่าภูเขานะครับผม พี่ชายนะครับผมก็ ต้องย้ายงานนะครับผมเนื่องจากงานที่ทำอยู่ก็เกี่ยวกับสายตาเพราะว่าขับรถนะครับผมแล้วก็ ย้ายมาประจำนะครับผมไม่ต้องไปขับรถไปไหนนะครับผมหาอะไรมาทำอยู่ที่บ้านนะครับผมแล้วก็ คลิปช่วงนี้ก็เลยห่างๆไปหน่อยนะครับผมแต่ของดีก็ยังมีเพียบนะครับผมสนใจนกต่อนะครับผม 0619987007 นะครับผมนกต่อแต่ละตัวต้องมีคลิปให้ท่านผู้ชมตัดสินใจนะครับผมหรือว่า อยู่ไม่ไกลนะครับผม มาชมได้ที่ค่ายนะครับผมที่ท่าข้ามนะครับผมหรือว่าเข้าเทียนทะเลซอย 7ก็ได้นะครับผม เรื่องราวเกี่ยวกับนกเขาครับผมลุยเต็มที่กับบาวันนกต่อป่าภูเขานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อำลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้เจอกับบาวันคลิปต่อไปก็ไม่น่าจะพลาดนะครับผมเอาเจ้าสามกุกไปต่อนะครับผมคลิปต่อไปเจอกันกับเจ้าสามกุกขึ้น อาจจะขึ้นสายไฟหรือต้นไม้นะครับผมคิดว่าเขาเล่นแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ